เราเตรียม ชวนชมนะครับวันนี้ ได้มาจากชุมชนแล้วก็เราจะยกโขดขึ้น นะครับ ยกรากขึ้นเดี๋ยวก็จะมีเหล็กนะครับเหล็กเป็นโครงขึ้นแล้วก็จะ ส่วนยอดเขาเราก็จะเอา ชวนชมที่มีกลีบหลายชั้น ใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปตามยอดเสียบยอดนะครับ แต่ว่าเราจะละทำการลงกระถางก่อนแล้วก็มีโครงเหล็กนะฮะจะทำให้เขายึดติดแล้วเราจะยกโขดลอยเลยนะครับ อันนี้เราเตรียมงานไว้ก่อนใส่คาปูนแดงกันเชื้อรานะครับ แล้วก็ล้างรากแต่งรากนะครับจัดทรงให้เขา เดี๋ยวเราฟอร์มด้านบนเราจะจัดอีกทีนึงนะครับตอนนี้เราจัดด้านล่างครับ นี้เวลา เราปลูกเราก็จะลงปุ๊บโชว์โขดยกขึ้นแล้วก็มีโครงเหล็กนะฮะเดี๋ยวเราจะมีเหล็กดามไว้นะครับแล้วก็จะยึด ขึ้นเป็นโครงนะโชว์โขดแล้วส่วนรากเขาก็จะใช้หาอาหารแค่นี้นะ แล้วผมจะทดลองดูว่ามันจะรอดไหม นะฮะลองดูนะความสวยงามก็อยู่ในดินนะ เนี่ยเราขุดขึ้นมาเราถึงได้เห็นความสวยงามของเขาธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เราได้มีความสุขนะครับอันนี้คือความสุขที่ธรรมชาติมอบให้นะฮะแล้วเราก็มาแต่งเติมเองนะฮะ ตัวนี้อย่างตัวนี้ฟอร์มเขานะลีลาของเขาจะเป็นธรรมชาตินะ ตัวนี้สวยมากครับที่มนุษย์ ไม่สามารถที่จะสร้างได้นะฮะแบบนี้ เขาจะขดไปตามลวดลายเขาครับโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลุยกันต่อครับ ครับผม